สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะพบกันเป็นประจำค่ะทาง TNN 2 ช่อง True Vision 120 นะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะ 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีนะคะวันนี้นะคะรายการของเราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะว่าทุกวันนี้เรามีพลังงานทดแทนที่หลากหลายขนาดไหนนะคะและที่สำคัญพลังงานทดแทนเหล่านั้นนะจะทำให้ประเทศไทยของเราลดรายจ่ายในเรื่องของการนำเข้าพลังงาน หรือแม้แต่สามารถสร้างรายได้ได้หรือไม่นะคะช่วงหน้าค่ะเราจะมาสนทนากันกับดร.ทวารัฐ สูตบุตรนะคะรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะ
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะช่วงนี้เราจะมาสนทนากันนะคะกับท่านดร.ทวารัฐ สูตบุตรค่ะรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอรมาครับ
ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันในเรื่องของรูปแบบพลังงานทดแทนหลายตัวทีเดียวที่ประเทศไทยเรามีการดำเนินการอยู่นะคะแต่ว่ายังมีพลังงานทดแทนที่เราได้ยินข่าวใหม่ๆแต่ต้องถามท่านดร.ทวารัฐว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเช่น
ครับ
พลังงานจากสาหร่าย
สาหร่ายครับ
มีไหมคะทุกวันนี้
มีครับมีงานวิจัย
เป็นลักษณะยังไงพลังงานจากสาหร่าย
แล้วก็มีทิศทางครับคือสาหร่ายเนี่ยเป็น พืชจุลินทรีย์ที่โตเร็ว นะครับ สาหร่ายที่เราเห็นเนี่ยมีหลายประเภทนะครับ
ค่ะ
สาหร่ายที่เรากินกันเนี่ยนะครับมันเป็นสาหร่ายที่เป็นสาหร่ายหลายเซลล์
ค่ะ
หลายสาหร่ายหลายเซลล์ก็จะปลูกง่ายนะครับแล้วเราก็คุ้นชินกันแต่ว่าสาหร่ายที่จะนำมาทำเป็นพลังงานเนี่ยจะเป็นสาหร่ายเซลล์เดียว นะครับก็คือเป็นจุดๆเล็กๆนะครับถ้าเคยเห็นในนิ่ง
ค่ะ
ตาม
สารคดี
หนองน้ำหรือตามสารคดีนี้ก็จะเห็นเป็นน้ำเขียวๆอย่างนี้นะฮะเป็นต้น
ค่ะ อ๋อ
สาหร่ายลักษณะนี้เนี่ยมีการวิจัยค้นพบว่า เขามีน้ำมันอยู่ในตัวเขาเนี่ยเยอะ คือถ้าเทียบกับเวทน้ำหนักของตัวเขาแล้วเนี่ยน้ำมันมีสัดส่วนถึง 50%
ครึ่งหนึ่งของตัว
ครึ่งหนึ่งของเซลล์เขาคือเขาตัวจิ๋วเล็กอยู่แล้วนะแต่ถ้ากระเทาะทำให้ตัวเขาแตกเนี่ย
สาหร่ายเลย
เป็นน้ำมันครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นกากอีกครึ่งหนึ่ง
โอ้คุ้มมากเลยนะถ้าเขาเก็บไว้ได้เยอะขนาดนั้น
ครับ แล้วข้อดีของเขาก็คือเขาขยายพันธุ์เร็วมาก
แล้วประเทศไทยเรามีเยอะไหมนะ
ตอนนี้เรากำลังวิจัยอยู่นะครับวิจัยอยู่เรามีทีมวิจัยอยู่หลายทีมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสาหร่ายนะครับแต่ว่าภาพรวมก่อนว่า สาหร่ายเนี่ยเป็นความหวังอีกความหวังหนึ่งซึ่งทั่วโลก มีความเชื่อว่าจะกลายเป็นแหล่งพลังงานแหล่งใหม่ขนาดใหญ่ แล้วก็ รีไซเคิลหรือว่าปลูกขึ้นมาทดแทนได้ไม่ยากนะ
ขออนุญาตถามเพื่อความมั่นใจนะประเทศไทยเราอยู่ในระหว่างทำวิจัย
ครับ ใช่ครับ
แต่มีประเทศไหนในโลกไหมคะท่านดร.ทวารัฐที่เขาก้าวล้ำไปในการนำพลังงานออกมาจากสาหร่ายซึ่งจะนำมาซึ่งความมั่นใจของไทยที่จะเดินหน้าในนโยบายเรื่องนี้ต่อ
ตอนนี้ยังไม่มีสาหร่ายในเชิงพาณิชย์สักประเทศเลย
สักประเทศเลย
นะครับสักประเทศเลยไม่มีนะครับแต่ว่ามีงานวิจัยที่ล้ำหน้าแตกต่างกัน
อ๋อค่ะ
ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศออสเตรเลียเป็นสองประเทศที่เท่าที่ผมรู้จักคุ้นเคยนะครับ
ค่ะ
เป็นสองประเทศที่ก้าวหน้า
อืม
มากนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาก้าวหน้าเรื่องเกี่ยวกับสายพันธุ์ สายพันธุ์ก็คือไอเซลล์สัตว์เซลล์เดียวเนี่ยนะครับมันมีหลายแบบนะครับอเมริกาจะก้าวหน้ามาก
ค่ะ
ออสเตรเลียจะมีความก้าวหน้าสายพันธุ์ก็มีนะครับแต่ว่าที่เขาก้าวหน้าเด่นชัดก็คือระบบที่ทำให้เป็นฟาร์มขนาดใหญ่
การเพาะปลูกของเขาอื
นะครับการเพาะปลูกใช่ครับคือ
มค่ะ
สาหร่ายถ้าจะปลูกให้ได้เร็วในปริมาณที่เราต้องการเพื่อมาผลิตเป็นพลังงานเนี่ยต้องทำเป็นอุตสาหกรรม ครับเลี้ยงเป็นบ่อๆนี่ไม่ได้ต้องเป็นเลี้ยงเป็นระบบปิดนะครับเลี้ยงเป็นแค่หลอดๆก็อาจจะไม่ได้ต้องเลี้ยงเป็นถุงเป็นระบบซึ่ง
ค่ะ โครงการใหญ่เลยนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะ
ใหญ่ๆเลยเป็นพื้นที่หลายร้อยไร่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่า oil content หรือปริมาณน้ำมันของเขาเนี่ย นะ ในพื้นที่เดียวกันเนี่ย สามารถให้น้ำมันได้มากกว่าปาล์มน้ำมันซึ่งทำไบโอดีเซลนะครับอย่างน้อย7เท่า
น่าสนใจนะคะถ้าอย่างนั้น
7 เท่า นะครับก็แปลว่าถ้าในพื้นที่1ไร่ที่เราใช้นะครับถ้าปลูกปาล์มน้ำมัน
ค่ะ
เราอาจจะให้ได้น้ำมันในปริมาณหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าทำเป็นสาหร่ายแล้วตาม
ได้เพิ่มขึ้นอีก5 เท่า
อีก7เท่าใช่ครับ
ตกลงอีก7 เท่า
ใช่ครับ
คุ้มนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าจะต้องมีระบบนะครับแล้วก็ มีการดูแลที่ดี
อื
เท่าที่ผมทราบก็คือข้อคุณสมบัติข้อดีของสาหร่ายก็คือ1ขยายตัวเร็วก็คือ
ม ค่ะ
เอาเชื้อเนี่ยไปเติมนะครับเอา1ถ้วยกาแฟไปเติมในถุง หลอดขนาดใหญ่เนี่ยวันรุ่งขึ้นปุ๊บมันก็จะขยายตัวเต็มหลอดนั้น
โอ้ก็ดีสิคะ
ใช่ครับแต่มันมีข้อ
ก็ได้
จำกัดข้อด้อยก็คือถ้ามีอะไรผิดเพี้ยนไปจากนั้นมันตายหมด
โอ
คือ้พูดง่ายขยายตัวเร็วก็ตายง่าย
เสี่ยงนะ อันนี้ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดถ้าเราทำจริงๆนี่ก็ต้อง
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น
ละเอียดรอบคอบ
เขามีงานวิจัย ถึง nutrient ที่ใช้ nutrient ก็คือ
ค่ะ
ปุ๋ยกับสารอาหารที่ใช้ผสมกับการเติมเชื้อนะการเติมเชื้อสาหร่ายเข้าไปปุ๊บจะต้องมี
ค่ะ
ปุ๋ยสารอาหาร อุณหภูมิที่เหมาะสมจะทำให้เขาขยายตัวผสมพันธุ์และขยายตัวปุ๊บปุ๊บ
ค่ะ
เร็วมาก
โอ้นี่เป็นพลังงานที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ
แต่ว่าถ้าอะไรเพี้ยนไปปุ๊บเขาตายเลยนะเป็นต้นเพราะฉะนั้นงานวิจัยที่หลายๆทีมทั่วโลกทำอยู่ก็ดำเนินการ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทั้งสายพันธุ์แล้วก็ระบบการผลิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยเองก็มี มีทีมวิจัยหลายทีม
ขออนุญาตนะผู้เห็นบางปั๊มน้ำมันนะเขามีการเลี้ยงสาหร่ายโชว์ด้วยนะแล้วก็บอกว่านี่คือสาหร่ายที่ให้น้ำมันได้เราก็ยังงงๆอยู่ว่าไม่มีคำอธิบายเหมือนที่ท่านรองอธิบดีว่านะแต่ก็สงสัยอยู่เคยเห็นอยู่ฮะ
ครับ ครับ ครับครับคือตอนนี้มีหลายทีมนะครับแล้วก็ด้วยความช่วยเหลือจากทั้งทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ดีรวมทั้งกลุ่มสถาบันวิจัยต่างๆนะครับแล้วก็บริษัทน้ำมันบริษัทพลังงานหลายที่เนี่ยก็จับมือกัน นะครับเพราะว่า สาหร่ายมัน มีข้อเด่นกับข้อด้อยอย่างที่ผมเรียนคือ
ค่ะ
ขยายตัวง่ายกับก็ตายง่ายเพราะฉะนั้นตอนนี้ในเชิงของสายพันธุ์เนี่ยเขาพยายามจับจุดจากการที่หาสายพันธุ์พื้นเมืองก่อน
ค่ะ
สาหร่ายมี3ประเภทก็คือ สาหร่ายน้ำจืดสาหร่ายน้ำเค็มแล้วก็สาหร่ายน้ำกร่อยนะครับ
ค่ะ
สาหร่ายน้ำจืดสาหร่ายน้ำเค็มเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับลักษณะสายพันธุ์ก็คนละแบบนะครับ
ค่ะ
เราพยายามวิธีการวิจัยเท่าที่ผมได้ทราบนะครับก็คือพยายามหาสายพันธุ์ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองไทยแข็งแรง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันลองผสมกับสายพันธุ์ที่ให้น้ำมันได้เยอะ
อืม
นะครับก็จะได้สายพันธุ์ใหม่ซึ่ง คุ้นชินกับสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศของไทย
ค่ะ
แล้วให้น้ำมันได้เยอะ
นี่เรียกว่าเป็นความหวังของคนไทยเราอะนะแต่ว่าพืชที่ให้พลังงานเนี่ยนอกจากสาหร่ายนะคะหรือว่าโดยพื้นฐานที่เราเคยได้ยินอ้อยมันสำปะหลังต่างๆแล้ว
ครับ
อยากรู้จังเลยว่าประเทศเกษตรกรรมอย่างไทยเราเนี่ยเรายังมีพืชที่เป็นความหวังด้านพลังงานอะไรบ้างและที่สำคัญถ้าไม่ใช่เป็นพลังงานจากพืชเนี่ยไม่ใช่จากลมจากน้ำจากแสงอาทิตย์เนี่ยมันมีพลังงานอย่างอื่นได้อีกไหมนะช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ครับ
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
ท่านผู้ชมยังคงติดตามชมรายการพลังงานวันนี้แล้วเราก็กำลังพูดถึงเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะอย่างช่วงที่แล้วนะที่เรียนถามท่านดร.ทวารัตน์ไว้ว่าถ้าไม่ใช่พลังงานจากสาหร่ายจากอ้อยจากมันสำปะหลังที่เป็นพื้นฐานของประเทศไทยเราเรามีพลังงานจากพืชใหม่ๆนะคะในฐานะเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ย
มีครับตอนนี้เรามี ยุทธศาสตร์ในการที่จะส่งเสริมไม้โตเร็วพืชโตเร็ว
เช่น
ก็ได้แก่ถ้าเป็นตระกูลหญ้าก็ที่เคยได้ยินกันหญ้าเนเปีย
ค่ะ ที่เลี้ยงช้าง
เลี้ยงช้างเลี้ยงม้าเลี้ยง สัตว์ทั้งหลาย
อ๋อที่บอกหญ้าเลี้ยงช้างก็คือหญ้าเนเปียร์นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ
กับอีกตระกูลหนึ่งก็คือไม้โตเร็วอื่น นะครับซึ่ง
ค่ะ
แม้ว่าภาครัฐอาจจะไม่ได้ส่งเสริมเต็มตัวแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นธุรกิจ ที่มาต่อยอดกลายเป็นพลังงานได้นะครับได้แก่ไม้โตเร็วซึ่งคุ้นชินกันนะครับอย่างเช่นยูคาลิปตัส
ที่เอาไปทำกระดาษเหรอคะ
ที่ไปทำกระดาษเนี่ยนะครับ
อ๋อเอามาทำพลังงานได้ด้วย
ทำพลังงานได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันก็มีคนเริ่มปลูกพืชโตเร็วอื่นนะครับเช่นกระถินยักษ์
อืม
เป็นต้นนะครับอันนี้ผมกลับมาเรื่องหญ้าก่อนนะครับว่าแท้จริงประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เป็นประเทศที่ มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ปลูกที่ ไปที่ไหนก็ปลูกพืชขึ้น
ค่ะ
ประเด็นก็คือปลูกอะไรดี
ใช่ถึงจะสามารถสร้างพลังงานให้เราได้บ้าง
ปลูก ถึง จะสร้างความค่าตอบแทนเชิงเศรษฐศาสตร์ก็คือมีรายได้
ชาวบ้านเขาก็คุ้ม
เหมาะสมนะครับเพราะบางพื้นที่เนี่ย ปลูกข้าวไม่คุ้มหรอก เพราะว่าปลูกอาจจะปลูกได้แค่ปีเดียวแล้วต้นทุนไม่พอ
น้ำไม่พอด้วย ค่ะ
หรือว่าบางพื้นที่อาจจะมีข้อจำกัด ทำให้ปลูกพืชบางอย่างไม่ได้เช่นปลูกปาล์มแล้วอาจจะไม่ได้ผลตามที่ต้องการ นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วก็มีนโยบายในการที่จะทำให้เกิด ยุทธศาสตร์เรียกว่าเกษตรโซนนิ่งนะครับก็คือจำกัดพืชหลักให้อยู่ในจุดที่เขาเหมาะสมสำหรับเขาเช่นข้าวมันปาล์มยางอ้อย ให้อยู่ในวงที่ในพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับเขานะครับส่วนพื้นที่ที่เหลืออื่น ที่อาจจะไม่เหมาะสมกับพืชทั้ง6ที่ว่าดังกล่าว
ค่ะ
ก็อยากจะให้ลองคิดเกี่ยวกับพืชพลังงานที่เป็นพืชโตเร็ว นะครับ
ค่ะ
ซึ่งกระทรวงพลังงานก็รับโจทย์มาแล้วก็คิดว่าเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องตระกูลหญ้า นะครับก็เลยมีงานวิจัยเรื่องเกี่ยวกับหญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียชื่อออกฝรั่งหน่อยแต่แท้จริงเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกในเมืองไทยมานานแล้วนะฮะ
พื้นถิ่นของเรามีมานานมีเยอะ
มีสายพันธุ์ลักษณะพื้นท้องถิ่นด้วยนะครับแต่ว่า
อืม
เนเปียเองก็เป็นชื่อเข้ามาจากต่างประเทศนะฮะต้นตระกูลเข้ามาจากต่างประเทศแต่ว่าปลูกเมืองไทยนานแล้วเขาเลี้ยงช้างเลี้ยงวัวเลี้ยงหญ้ามากับการปศุสัตว์
ค่ะ
นะครับจนปัจจุบันก็ได้หญ้าเนเปียซึ่งมีสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับประเทศไทยแล้วก็โตเร็วนะครับก็คือหญ้าเนเปียสูตรปากช่องหนึ่งซึ่งกรมปศุสัตว์พัฒนา
อืม
มาเพื่อการปศุสัตว์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแนวคิดก็คือถ้ามีพื้นที่ แล้วมันไม่สามารถปลูกพืชอาหารใดๆทั้งสิ้นเลยได้เลยเนี่ยถ้าหากปลูกหญ้าเนเปีย แล้วสามารถทำเป็นพลังงานได้ก็มีความคุ้มค่าในเชิงเศรษฐศาสตร์พลังงาน
ปลูกง่ายใช่ไหมคะท่านดร.ทวรัตน์หญ้าเนเปียเนี่ย
ปลูกไม่ยากครับปลูกไม่ยากแต่ว่าต้องเลี้ยงต้องมีน้ำต้องมีการบำรุงนะปลูกแบบเทวดาเลี้ยงก็
อืม
จะไม่ได้ผล นะครับตามที่ต้องตั้งใจไว้
ค่ะ แล้วเราจะมีการรับประกันรายได้ให้กับพี่น้อง
ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับยังไม่ถึงขั้นนั้น
เกษตรกรยังไม่ถึงขนาดแต่ว่ามีเป็นแนวนโยบาย
มีแนวคิดนะครับแล้วก็
อ๋อ
ทางกรมผมเองก็ อยู่ในช่วงของการวิจัย นะครับเพราะว่าต้องการพิสูจน์ทราบให้ได้แน่ว่าพื้นที่ไหนเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ค่ะ อืมอืม
นะครับเพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่อาจจะเขาอาจจะไม่ เหมาะเลยอย่างเช่นพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งน้ำขังนานเนี่ยหญ้าเนเปียอาจจะไม่เหมาะเป็นต้นนะครับ
ค่ะ อื
พืชพลังงานพืชโตเร็วที่เป็นพืชพลังงานอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ไม้นะครับไม้
ค่ะ
อย่างเช่นไม้ยูคา
อันนี้มีเยอะมาก
นะครับ อันนี้มีเยอะนะปัจจุบันเนี่ยที่อีสานคึกคักมาก นะครับอีสานคึกคักมากแต่ไม้ยูคาลิปตัสเนี่ยเกิดจากการพัฒนาควบคู่กับอุตสาหกรรมกระดาษ
ใช่
นะครับแล้วก็ทำเยื่อกระดาษซึ่งปัจจุบันประเทศไทยก็ถือเป็นประเทศหนึ่งซึ่งมีอุตสาหกรรมที่เข้มแข็งนะครับมี
ค่ะ
player หลักๆหลายเจ้านะครับกลุ่มปูนซีเมนต์ไทยก็ดีกลุ่ม AA ก็ดีเป็นต้นนะครับ ก็มีการส่งเสริมปลูก ยูคาลิปตัสซึ่งมีการพัฒนาสายพันธุ์จนเหมาะสมกับการปลูกในประเทศนะครับ
ค่ะ
ยูคาลิปตัสเนี่ยเวลาตัดไม้นะครับเขาอาจจะตัดกิ่งหรือตัดต้นเนี่ย <coughs> แล้วเอาเข้าที่โรงสับไม้เขาจะสับเอาแกนไม้ออก
อืม
<coughs> แกนไม้ยูคาลิปตัสเนี่ยขาวเนียนสวยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเอาไป ทำเยื่อกระดาษ
ค่ะ
แต่เปลือกไม้ที่เหลือเปลือกไม้ที่กระเทาะออกเนี่ยมีสัดส่วนประมาณ
อืม
20-25% ของเนื้อไม้เนี่ยจะเอามาสับเป็นเชื้อเพลิง
พลังงานเชื้อเพลิง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นไม้เปลือกไม้ที่ว่าเนี่ยก็จะถูกสับบดละเอียด
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นแหล่งชีวมวลแหล่งใหม่
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ปัจจุบันผมก็ได้รับทราบว่ามีโรงไฟฟ้าหลายแห่ง ซึ่งตั้งขึ้น <coughs> เพื่อใช้ เชื้อเพลิงจากเปลือกไม้เหล่านี้มาผลิตเป็นไฟฟ้าขายให้กับการไฟฟ้าครับ
อ๋อนี่คือแนวโน้มการสร้างพลังงานของเรา
ใช่ครับ
นะคะ โอกาสที่ถามว่าประเทศไทยเราจะมีโอกาสขายพลังงานให้ชาติอื่นบ้างไหม นะคะมีการส่งออกพลังงานให้ชาติอื่นบ้างเป็นไปได้ไหมคะท่านดร.ทวารัฐ
เป็นไปได้ครับแต่ว่า เน็ตสุทธิคงไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเราเป็นประเทศเน็ตสุทธิแล้วเนี่ยเรานำเข้าพลังงานแต่ว่ามันมีพลังงานบางประเภท
ค่ะ
พลังงานทดแทนบางประเภทที่เราโดยตลาดแล้วเรากำลังการผลิตเหลือเฟือเลยส่งออก
เช่นอะไรบ้างคะที่เราสามารถส่งออกได้
ก็หลักๆเลยตอนนี้อย่าง เปลือกไม้นี่ก็ส่งออกได้อันที่สองก็เอทานอล
อ๋อ อ่า
เอทานอลเนี่ย
ค่ะ
เอทานอลที่แอลกอฮอล์มาผสมเป็นน้ำมันเบนซินเนี่ยนะครับที่เราได้มาจากการอุตสาหกรรมควบคู่กับอุตสาหกรรมน้ำตาลและอุตสาหกรรมมันสำปะหลังเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีกำลังการผลิตที่เหลือเพียงพอกับการใช้เพราะฉะนั้นเลยส่งออก
ค่ะ อืม
นะครับแล้วเราส่งออกต่อเนื่องมาเข้าใจว่าปีนี้ปีที่3นะครับ
ค่ะ อืม
ทำให้เรากลายเป็น player หลัก player หนึ่งในการส่งเอทานอลออกของโลกนะครับ
ค่ะ
player หลายเลย player ใหญ่เลยของโลกก็มีบราซิล
ค่ะ
กับสหรัฐอเมริกาครับ
แนวโน้มดีไหมคะท่านคะในส่วนของพลังงานเอทานอลที่ว่านี้
แนวโน้มดีครับแต่ว่าต้องเดินควบคู่กับนโยบายเชิงการทูตนะครับเพราะว่าประเด็นก็คือ การส่งออกเนี่ยก็แปลว่าประเทศอื่นเขาจะต้องมีนโยบายส่งเสริมการใช้เอทานอลคล้ายเราก็คือมี E10 E20 E85 คล้ายเราแต่บางประเทศเขา ไม่ advance ขนาดนั้น
ไม่ส่งเสริมค่ะ
เขาอาจจะแค่ E3 E5 อย่างเงี้ยคือแค่เสริมแค่ 3% 5% อย่างที่ผมเรียนว่ามันต้องเดินควบคู่กับยุทธศาสตร์เชิงการทูตเพราะว่าเราคงต้องไปคุยกับประเทศที่เป็นเป้าหมายเหล่านี้นะครับว่าเฮ้ยลองใช้เอทานอลสิ
อ๋อเราก็มีเยอะมากไป อืม
เรามาช่วยก็ได้นะถ้าปลูกในประเทศไม่พอก็นำเข้า ไม่ต้องบอกนะครับว่านำเข้าจากไหนแต่ว่าโดยนัยยะก็พอรู้อยู่ว่าเราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่
ค่ะ
กลุ่มประเทศหลักเหล่านี้เนี่ยที่มียุทธศาสตร์เชิงการทูตที่กระทรวงพลังงานโดยตัวผมเองเนี่ยเดินงานอยู่มาต่อเนื่องเนี่ยก็มีตั้งแต่อินโดนีเซีย
ค่ะ ใกล้บ้านเราด้วยนะฮะ
นะครับ จีนนะครับเป็นต้น
ตลาดใหญ่มากเลยนะ
ตลาดใหญ่นะครับแค่อินโดนีเซียกับจีนเนี่ยมีนโยบายเพิ่มสัก 1% เนี่ยโอ้โหเอทานอลประเทศไทยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่นอนนะครับปัจจุบันในอาเซียนเนี่ยมีแค่ฟิลิปปินส์ นะครับนอกจากไทยนะครับ
ค่ะ
มีแค่ฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์นะที่มีนโยบายในการที่นำเอทานอลมาผสมสิงคโปร์ชัดเจนว่าเขาไม่มีอะไรเลยแต่ว่าประเทศเขาเล็กการผสมมีนิดเดียว
ปริมาณการใช้ก็ไม่เยอะ
ครับแต่ฟิลิปปินส์เนี่ยคล้ายเราตรงที่ว่าเขามีอุตสาหกรรม
ค่ะ
อ้อยน้ำตาลนะครับแล้วอุตสาหกรรมที่ผลิต เหล้าเบียร์อยู่พอสมควรเพราะนั้นเขาก็มีพื้นที่ปลูกอ้อยเยอะก็เขาก็เลียนแบบนโยบายคล้ายเราก็มีการผสมส่งเสริมให้ผสมตอนแรก 5% ตอนนี้เป็น 10% แต่ว่าการส่งเสริมของเขาเนี่ย
ค่ะ
ความต้องการของเขา มากกว่า supply ในประเทศเพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์ก็กลายเป็นประเทศที่รับซื้อเอทานอลรายใหญ่ของเอเชียนะแล้วก็ supply ก็มาจากประเทศไทย
ดีใจจังเลยนะคะประเทศไทยเราเป็นผู้ ขายพลังงานบ้างเป็นผู้ส่งออกพลังงานบ้างนะคะอันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะว่าเราเองไม่ใช่เป็นแค่ผู้ที่จะต้องนำเข้าอย่างเดียวนะคะนั่นขึ้นกับนโยบายรัฐเป็นสำคัญด้วยพร้อมกับความร่วมมือของภาคประชาชนนะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านดร.ทวารัฐ
ครับ
สูตะบุตรอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงหน้าไปพบกับช่วงกินเที่ยวทั่วไทยค่ะ
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
ค่ะมา พบกับน้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะน้ำก็ได้อยู่กับร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งวันนี้มาแปลกแนวนิดนึงนะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบบุฟเฟ่ต์นั่นเอง แล้วก็มีหลากหลายราคานะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกกันค่ะนั่นก็คือร้านยากินิคุไรซิ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งด้านหน้าของน้ำค่ะ เป็นวัตถุดิบค่ะ ซึ่งสั่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ และวันนี้ค่ะข้างๆน้ำก็มีเชฟมือหนึ่งของร้านนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้เชฟแนะนำคุณผู้ชมให้รู้จักนิดนึงค่ะ
ชื่อติงครับ
เชฟติงนะคะก็นะเชฟติงอาจจะเขินกล้องนิดนึงไม่เป็นไร วันนี้นะคะก็จะมีวัตถุดิบที่อย่างที่บอกไปว่าเราสั่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย
ครับ
นะคะ ก็มีหลากหลายเมนู วันนี้นะคะก็นอกจากจะมี เมนูบุฟเฟ่ต์แล้ว นอกจากบุฟเฟ่ต์แล้วนี่เรายังมีอาหารอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็มีพวกของหวานก็มีนะครับ
ของหวานก็มีเครื่องดื่มนะคะ
เครื่องดื่มครับ ครับ
ก็คือกินแบบบุฟเฟ่ไม่อั้นเลย
ครับผม
นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นว่าราคาเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายด้วย
ครับมีสามราคาครับ
นะคะ 3 ราคาทำไมต้องเป็น 3 ราคา
599 ครับ ก็มีเกรดเนื้อครับมัน
อ๋อตามเกรดเนื้อถ้าสมมติ
ครับผม
อยากจะทานแบบทุกคนในครอบครัวธรรมดาธรรมดาก็มีราคาตั้งแต่
599ครับ
599 บาท
999แล้วก็
999
1,399ครับ
1,399 บาทนะคะ ก็มี 3 ราคาให้เลือกเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เชฟได้บอกไปค่ะว่าเรามีเนื้อหลากหลายให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อระดับพรีเมียมนะคะ ก็ท่านใดที่บอกว่าเป็นคอเนื้ออยู่แล้วเนอะเชฟเนอะต้องมาทานร้านนี้เลยนะคะ
ครับ
แล้วมาดูวัตถุดิบกันบ้างนะคะ ด้านหน้าของน้ำเนี่ยนะคะ น้ำเหลือบไปเห็นปูตัวใหญ่มาก อยากจะบอกว่าเราไม่ต้องไปกินไกลถึงฮอกไกโดแล้ว วันนี้เนี่ยเขามาเสิร์ฟอยู่ตรงข้างหน้าเลยใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับนำเข้าจากฮอกไกโดครับญี่ปุ่นครับ
ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะแล้วถ้า
ครับผม
บางครั้งเนี่ยเรามาวัตถุดิบเนี่ยถ้ามาเย็นๆวัตถุดิบจะหมดหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่หมดครับมีสต็อกไว้
มีสต็อกไว้ให้แบบว่าเต็มที่ไม่อั้นเลย
ครับ ครับไม่อั้นนะครับ
ไม่อั้นเลยนะคะอย่างนี้เลยค่ะปูฮอกไกโดอย่างที่บอกกันค่ะนะคะ
ครับ
ไปญี่ปุ่นเสียตังค์เป็นหมื่นๆนะคะไม่ต้องแล้ว วันนี้มาที่ร้านนี้นะคะยากินิคุไรซิ่งนะคะ คุณก็ได้รับประทานปูฮอกไกโดสดๆเลยนะคะ สั่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรามีเนื้อหลากหลาย
เนื้อวากิวครับญี่ปุ่น
เนื้อวากิวไหนขอดูวากิวหน่อยค่ะนี่
พรีเมียม ญี่ปุ่น
เนื้อวากิวพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะนี่เลยแล้วก็มีหลายส่วนให้เลือก
มีหลายส่วนให้เลือกครับ
ถ้าคุณได้มองชัดๆนะคะ เนื้อวากิวของที่นี่เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนลายหินอ่อน
ครับ
ใช่ไหมคะเหมือนจะ
ลายหินอ่อน
มันจะเป็นลายๆเป็นแบบไขมันแทรกนิดนึงนะคะให้ทานไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกถึงความนุ่ม
ครับ
ความหอมความอร่อยของเนื้อนั่นเองนะคะ นอกจากมีเนื้อวากิวแล้วมีเนื้ออะไรอีกคะเชฟ
ก็จะมีพวกเนื้อไทเฟนนะครับในเกรดราคาที่แบบว่า
ค่ะ
599เนี่ยก็มีต่างกัน
อ๋อเรามีเนื้อให้เลือกหลากหลาย
ครับ ครับ
นอกจากอย่างถ้าสมมติอยากทานวากิวเนี่ยต้องราคาเท่าไหร่คะ
1,300ครับ
1,300 1,300 ค่ะ
ครับผม 1,300
ก็อย่างที่บอกกันว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ1,300เนี่ยคุณสามารถได้ทานเนื้อวากิวนะคะได้ทานปูฮอกไกโด
ครับก็มี
แล้ว มีอะไรอีกคะ
พวก เนื้อแกะครับนิวซีแลนด์
เนื้อแกะด้วยเนื้อแกะจากนิวซีแลนด์ไม่ใช่แกะไก่กานะคะ
ครับ
แกะนำเข้าจากนิวซีแลนด์เลยนะคะก็สุดยอดมากๆท่านใดที่บอกว่าเป็นคอบุฟเฟ่อยากจะมาทานให้ร้านถล่มนี่วันนี้เนี่ยเหมาะกับคุณมากๆเลยนะคะกับยากินิคุไรซิ่งนั่นเองนะคะจะมาเป็นครอบครัวก็ดี
ครับ
นะคะหรือว่าจะมาเป็นเพื่อนฝูงหมู่คณะนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกกันค่ะว่าเราไม่ต้องไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วเรายกนะคะอาหารและก็วัตถุดิบสดๆเลยจากประเทศญี่ปุ่นมาที่นี่นอกจากนั้นแล้วค่ะเชฟค่ะอย่างที่บอกกันว่าเรามีเครื่องดื่ม
ครับ
แบบไม่อั้น
ครับ ครับผม
โอ้โหจุใจจริงๆนะคะก็ท่านใดที่บอกว่า นะเลิกงานแล้วนะคะอยากจะมาจิบเครื่องดื่มเบาๆนะคะก็สามารถมาที่ร้านนี้ได้นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรามีเนื้อพรีเมียมนะคะแล้วก็มีเชฟอยู่ตลอดทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้เชฟจะอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะคะเชฟรูปหล่อใจดีสปอร์ตกทมนะคะใช่ไหมคะเชฟ
ครับ
<laughs> ใช่ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรับประทานนะคะของคาวเสร็จแล้วเราต้องมีของหวานด้วยนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะนำของหวานมานะคะ ค่ะนอกจากทานอาหารคาวเสร็จแล้วนะคะท่านใดที่บอกว่าเป็นคนที่ชอบทานของหวานหรือว่าเป็นไอศครีมนะคะกับชาเขียวมัทฉะนี่เลยค่ะเชฟขา
ครับ
ค่ะไอศครีมชาเขียวที่นี่แตกต่างจากที่อื่นอย่างไรคะ
คือนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ ทำเองครับ
ทำสดใหม่ทุกวันคือเชฟทำเองเลยใช่ไหมคะ
ปั่นเองครับ ครับ
นี่เลยค่ะนะคะทำสดใหม่ทุกวันนะคะก็อันนี้เป็นไอศครีมชาเขียวมัทฉะนะคะจากญี่ปุ่นนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองทานดูนะคะว่าที่นี่เนี่ย จะเหมือนไอศครีมชาเขียวทั่วไปหรือเปล่านะคะ เนื้อไอศครีมนุ่มมากค่ะแล้วก็ไม่หวานแล้วก็ไม่เลี่ยนจนเกินไปด้วยนะคะเชฟ
ครับ
ลองทานไหมคะเชฟ
อ๋อเชิญเลยครับ
เชฟบอกว่าทานจนเบื่อแล้วนะคะวันนี้อยากให้พิธีกรได้ทานกัน นะคะท่านใดที่ชอบอาหารแนวญี่ปุ่นนะคะแล้วก็วัตถุดิบนะคะจากประเทศญี่ปุ่นที่สำคัญเนี่ยนะคะเราเสิร์ฟแบบไม่อั้นแล้วก็เชฟเขาบอกว่าการันตีเลยว่าวัตถุดิบเนี่ยมากี่โมงก็มีเสิร์ฟตลอดเวลา
ครับ
นะคะก็อยากให้เรียนเชิญมาที่นี่เลยค่ะกับยากินิคุไรซิ่งนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟเฉลิมมากๆเลยนะคะโหน่ารักมากๆค่ะที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็แนะนำเมนูอาหารดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะเครื่องสำอาง
ครับ
BSC ด้วยนะคะที่ทำให้พิธีกรสวยใสแบบนี้ค่ะเจอกันได้ใหม่นะคะพร้อมกับเมนูอาหารอร่อยๆแบบนี้ค่ะที่ TNN 2 True Vision 120 สำหรับวันนี้น้ำแล้วก็เชฟเฉลิมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดีครับ